สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB Today นะคะ วันศุกร์แบบนี้อยู่กับเราสองสาวนะคะ น้องชมพู่และพี่มิวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอาย้อนหลังหน่อยควันหลงเมื่อวานหมัดหมาดแมบแมบ เป็นวันที่คนไทยชื่นชอบ นั่นก็คือวันหวยออก
ใช่ เลขแปดอยู่ไหนคะ
เขาบอกว่าแปดจะมาไม่มีสักตัว
คนโพสต์โซเชียลกันเยอะมากน้องชมพู่พอออกรางวัลปุ๊บ ไหนไหนเลขแปดไหน
เลขท้ายสองตัวมาศูนย์เก้า
อืม
นะ
ทะเบียนรถพี่มิวรู้ป่ะ
เอาแล้วได้ซื้อไหมคะคุณ
ขับมาทุกวัน
แล้วได้ซื้อไหม
ไม่ซื้อ
ไม่มีมาเอะอะ
ไม่เคย
เลย
ไม่เคยซื้อ
ใครที่ถูกรางวัลนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณคุณคือผู้มีโชคค่ะสำหรับพวกเรานะคะ
ค่ะ
ก็คือก้มหน้าก้มตาทำมาหากินต่อไปแต
อุ้ยแล้วยิ่งคนถูกรางวัลที่หนึ่งอะน้องชมพู่
่ คือใช่
มันโชคดีมากนะ คือหนึ่งในล้านนะ หนึ่งในระดับล้านล้านอย่างนี้นะ
เคยคิดทุกวันคุณผู้ชมเป็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋าดูโทรทัศน์เราลองคิดตามสิเราจะมักจินตนาการทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาเงินไปทำอะไรก่อนนะจะเอาเงินไปทำอะไรดีนะอย่างเงี้ย
อืม อื ม คิดตลอดว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งหลายๆใบหลายสิบล้านจะถอดไมค์วางแล้วขอบคุณคนอ่านข่าวข้างๆว่าเลิกอ่านข่าวแล้วค่ะ
ไม่ทำงานแล้วเหรอ
ไม่ทำงานกลับบ้านนอน
เป็นผู้นะถ้าถูกนะผู้จะไม่มีใครรู้เลย
ไม่บอกใครใช่ไหม
จะเงียบกิ๊บ
อืม
แล้วก็จะไปเอาไปใช้หนี้ให้หมดแล้วก็จะเงียบกิ๊บแล้วทำงานอย่างหนักหน่วงเหมือนเดิม แต่ว่ารู้ว่ามีเงินนอนในบัญชี
ใช่ไหมสบายใจทำงานอย่างสบายใจ
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ใช่ทำงานแบบร้อนเงินหรือทำงานแบบเหมือนเป็นหนี้นอกระบบ
อ่ะใช่เหมือนทุกวันนี้วิ่งไม่หยุด
อืม
<laughs> อัปเดตคนที่ถูกรางวัลใหญ่หน่อยไหม
อ้าว อัปเดตหน่อยเอ๊ะรางวัลออกอะไรนะน้องชมพู่เมื่อวานอ่ะ
อ่ะเลขที่ออกแอดแอดแอด
อืม
หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม
นี่ค่ะ
แอดหมายถ้าเป็นบ้านพูดจะมีเสียงนี้มาแอดแดกแดก
และเลขท้ายล่ะคะ
<laughs> เลขท้ายสองตัวศูนย์เก้า
อ่า
เลขหน้าสามตัวคุณขาเก้าสี่สามสี่ห้าสี่เลขท้ายสามตัวห้าเก้าหนึ่งและห้าสี่สี่เสียงเดิมเลยคุณผู้ชมแดกแดก
หมายความว่าไงแดกๆเนี่ย
โดนแดกแดก ตลอด
เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมคะมีคนที่โชคดีเป็นเศรษฐีใหม่ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและคนนี้เขายอมเปิดเผยตัวตน
ค่ะ
เขายอมเปิดเผยตัวตนแต่ไม่บอกรายละเอียดของที่อยู่
คุณเปิดเผยปุ๊บอย่าบอกที่อยู่ไม่งั้นคุณจะมีญาติคุณไม่เคยไม่เคยมีเพื่อนไม่เคยมีญาตินะคุณจะมีเยอะมาก
ไม่บอกที่อยู่บอกแค่จังหวัด ญาติจะเยอะเพื่อนจะแยะเลย
ใช่อยู่ดีก็มีคนมาเยี่ยม
ที่ลำพูนค่ะ
โอ้คนเหนือ
คุณเอกค่ะเขาบอกว่าตอนที่กำลังออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะกำลังไปช่วยงานเป็นพ่อครัวในงานศพพอออกรางวัลปุ๊บเอาสลากออกมาดูปั๊บ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งจ้าสองใบสิบสองล้าน
กี่ สองใบแต่คุณเปิดเผยหน้าคุณไม่บอกที่อยู่แต่เนี่ยคนแถวบ้านคุณจำรั้วบ้านคุณได้หมดแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออ
คนที่งานศพอ่ะก็รู้หมดแล้ว
รู้หมด จ้า
ทุกคนก็ร่วมแสดงความยินดีนะคะถามว่าจะเอาเงินไปทำอะไรก็ส่วนหนึ่งจะนำไปเป็นทุนใช้จ่ายในร้านเขาเปิดร้านอะนะคะแล้วก็ทำบุญ
ค่ะ
แล้วก็เก็บไว้ให้ลูกเรียนเก็บไว้เพื่อการศึกษาของลูกหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติยังทำงานเหมือนเดิมแต่ที่แน่ๆก็คือไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจเรียบร้อยแล้ว
อืม อันนั้นดีมากถูกต้องนี่แถวบ้านนะมีคนข้างบ้านนะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลยสามสิบล้าน
อืม อ่า
ดีใจก็บอกจะซื้อรถใหม่เขาจุดไฟเผารถเลย
ฮะ
แล้วก็มานั่งร้องไห้
เพราะ
ลอตเตอรี่อยู่ในรถ หมดกัน
ใช่แล้วคุณผู้ชมที่ดูข่าวบ่อยๆก็จะรู้ว่าคดีลอตเตอรี่หายอย่างเงี้ยประจำเลยสู้กันตกลงยังไงซื้อจริงหรือเปล่าตกลงของใครเวลาถูกรางวัลไปลงเอ่อบันทึกประจำวันเอาไปก็เลย
อืม เซ็นชื่อไว้หลังลอตเตอรี่ไว้ให้เรียบร้อยอ่ะมีอีกนะไม่ใช่คนเดียวนี่
อื ม มีอีกน้องชมพู่ค่ะที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะอันนี้คือเป็นคู่เลยหลานก็ถูกป้าก็ถูก
ค่ะ โอ้โชคดีอ่ะ
หลานสาวน้องนาวอายุ ยี่สิบแปด ปีและคุณป้าค่ะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรับกันไปเลยคนละหกล้านบาท
ที่มาที่ไปมันจะต้องมีนิมิตสินั่น
ที่มาคือสุดยอดมากน้องนาวที่เป็นหลานสาวบอกว่าเขาฝัน
ค่ะ
ฝันว่าถูกรางวัลเลขหกสาม
ค่ะ
ก็เลยไปบอกป้าป้าเลยไปหาซื้อมาสิบห้าใบเนี่ย
สิบห้าใบ
ซื้อสิบห้าใบ
ก็เอาหกสามหกสามหกสามแต่เลขข้างหน้าอะไรก็ไม่รู้อะนะ
ใช่ ใช่เน้นหกสามเลขท้ายหกสามทีเนี้ยตัวหลานบอกว่าหนูก็เลยเลือกไปใบหนึ่งและเป็นใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เน้นสองตัวอ่ะ โชคดี
ดีใจจนเป็นลมเลยอะเป็นเราเราก็อาจจะเป็นลมเหมือนกันเนาะคือมันมันดีใจอะ
ก็ หกล้านน่ะ
คือตอนถูกรางวัลรู้ว่าถูกรางวัลยังทำงานอยู่เลยอะ
จ้ะ
แทบจะกลับบ้านไม่อยากทำงานแล้ว
อย่าไปเอาเงินอย่าไปขึ้นเงิน
อยากไปรับเงินทีนี้ค่ะถามว่าได้รางวัลจะเอาไปทำอะไรหลายคนจะตอบคล้ายๆกันว่าไปใช้หนี้
ถูกต้อง
ไปปลดหนี้ก่อน
ให้ให้ภาระมันเบา
ดีนะดีนะ
เราจะได้ใช้ชีวิตแบบไม่ปวดหัว
จริงไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐจริงๆเนาะเนาะเนี่ยไปปลดหนี้บ้านให้แม่แม่จะได้สบายแล้วก็ไปทำบุญหลังจากนั้นทำงานเหมือนเดิมไม่ลาออกนะคะแล้วก็จะจัดสรรเงินรางวัลที่ได้มาให้ใช้แบบถูกต้องอ่ะบางคนได้เงินมาแล้วใช้แบบไม่ได้จัดสรรไม่ได้แบ่งว่าจะใช้อะไรยังไงมันหมดเร็ว
ถูกต้องเหมือนไม่มีโรคอ่ะ เป็นลาภประเสริฐ อืม แป๊บเดียวก็หมดจริงวางแผนดีๆเงินบางทีเหมือนเยอะนะแต่ใช้ผิดระบบก็พังเร็ว
อื ม ใช่ต้องวางแผนการใช้เงินด้วยนะคะ
ฉลองฉลองวันเดียวพอโอ้บางคนถูกฉลองเป็นอาทิตย์อะหมด
<laughs> จริง แล้ว
เลี้ยงเพื่อนหมด
คนที่มาร่วมฉลองอ่ะมาช่วยใช้เงิน
เออ ใช่แสดงว่าอย่างเงี้ยฝันแม่น
เนาะ
เออนี่ก็ฝันเห็นเลขบางทีเห็นเป๊ะเป๊ะคุณผู้ชมเป็นไหมฝันเห็นแบบเป๊ะเป๊ะไม่ต้องตีเลยนะโอ้ไป
แล้วซื้อไหมอะถูกไหม
ซื้อสิ
เออ
ไม่มีสักแอะ ไม่เฉียดสักตัว
เป็นเรื่องธรรมดาหลายคนเป็นแบบนี้ไม่ถูก
แต่บางทีมีแบบว่าเขาเรียกว่าบางคนแบบว่าอ่ะมีเหตุการณ์ให้รู้สึกบ้านผู้มีอยู่งวดหนึ่งที่ไก่มาไข่อยู่หน้าบ้าน
อืม
ทะเบียนบ้านออกเต็มๆไม่ได้ซื้อน่ะ
ซื้อไหม ก็ดวงคนมันจะไม่ถูกเนอะนึกออกปะคือดวงคนจะถูกบางทีบางทีแบบแม่ค้าหยิบให้อ่ะ
ใช่
ก็ถูกรางวัล
เขาบอกว่าคนที่ซื้อแล้วไม่ค่อยมีลาภแสดงว่าเป็นดวงคนทำงานอย่างเนี้ยผู้ว่าเป็นดวงทำงานจับฉลากนะไปสอยดงสอยดาวฉันได้ปากกากลับบ้านตลอด
ใช่ แต่คนที่ไม่เคยซื้อเลยอย่างพี่มิวอะเขาแนะนำว่าให้ลองซื้อดูแล้วมักจะถูกเพราะคนไม่เคยซื้อไง
เออ เออ
ต้องลองเนาะ
งวดหน้า
งวดหน้าเดี๋ยวจะลองเดี๋ยว
ฝากด้วย
เดี๋ยวจะแอบถามพี่ก๊อฟว่าเลขอะไรดี
แกไม่บอกให้แกให้ไปดูในอินสตาแกรมแกไปใบ้อยู่ในนั้น
เออใช่ ใช่ใช่ใช่ <chuckles>
อ่ะเล่นแต่พอดีก็แล้วกันเอาแค่แบบพอหอมปากหอมคอถ้าเล่นจนเป็นหนี้เป็นสินน่ะก็หนักใจอีกนะคะก็แสดงความยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะเออวันหลังใครมีเลขอะไรดีๆก็ส่งเข้ามาในคอมเมนต์
ค่ะ อืม
<laughs> ในไลฟ์ของพวกเราบ้างพวกเราจะมีดวงทางนั้นบ้าง
ใช่ใช่ใช่เรามีไลฟ์นะ
อืม
เก้า เอ็ม คอท นะคะเข้าไปคอมเมนต์เราได้นะคะ
เนอะอ่าโอเคยินดีด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะมาทำงานกันต่อมาดูที่เรื่องราวต่อไปเมื่อวานเล่าไปเรื่องแล้วเกี่ยวกับฉลามฉลามวาฬ
อืม ค่ะ อืม ใช
ที่น้องมาน่ารักน่ารักอยู่ริมหาดที่เสม็ด
่ ใช่ค่ะ
ที่ระยองนะคะอันนี้เป็นเรื่องของฉลามอีกแล้วแต่เป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นเรื่องของความน่าเสียดายเพราะว่ามีนักดำน้ำท่านหนึ่งเขาไปเจอไปเจอฉลามแล้วเป็นพันธุ์หายากด้วยนะแต่ไม่ได้เจอในน้ำขณะดำน้ำนะจ๊ะไปเจอที่แพปลา
อืม อืม
เพราะว่าเขาถูกลากอวนขึ้นมาเนี่ย
อุ๊ย
เธอบอกว่าเป็นการสูญเสียสัตว์ทะเลที่น่าเศร้าจริงๆไม่ใช่ตัวเดียวด้วยนะคุณผู้ชม
อุ๊ยเต็มเลย
เฮ้ยเขาจับได้เยอะมากเลยนะเนี่ย
อุ๊ยเต็มเลยอะ
เฮ้ยไม่ใช่ตัวเดียวอ่ะ
แล้วบอกเป็นฉลามที่อยู่อยู่ก้นทะเลอยู่ตรงทรายอะในน้ำลึกอะ
โถลูกไปอยู่ตรงทรายแล้วยังโดนลากมาตอนแรกคิดว่าตอนอ่านนะอ่านข้อมูลว่าแบบตัวสองตัวโอ้โหนี่เป็นกลุ่มเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยเยอะนะ
นักดำน้ำท่านนี้นะคะก็เลยมาแชร์ค่ะโพสต์ภาพลงใน เฟซบุ๊ก ของเธอนะคะพร้อมกับข้อความระบุว่า ไปแพปลามาเข้าใจแหละว่าคือการจับปลาที่เรียกว่าการจับสัตว์น้ำพลอยได้อะคือมันแบบจับเหมาเหมารวมๆมานะเหมือนแบบ by cash นะคะโดยการใช้เครื่องมือประมง
อืม
เรือออกไปใช้อะไรล่ะเรือลากอวนหรือว่าเครื่องมือขนาดใหญ่ในการจับปลาแต่ สัตว์อื่นๆที่ติดมาบ่อยๆอย่างเช่นที่เคยเห็นนะโลมา วาฬเต่าทะเลนกทะเลแล้วก็ฉลามเนี่ยอะไรที่ไม่ใช่สัตว์น้ำเศรษฐกิจอะไรที่หายากๆมักจะติดอวนมาด้วย
อืม
ซึ่งบางทีตอนนั้นจับมาแล้วอ่ะปล่อยไปก็ตายอยู่ดีก็เลยต้องเอาขึ้นมาขาย
อืม ค่ะ
ราคาที่มาขายก็ไม่ได้มากมายอะไรคุณผู้ชมแต่เธอบอกว่าเราสูญเสียสัตว์น้ำนะสัตว์น้ำใต้ทะเลมหาศาลเลยนะในฐานะนักดำน้ำเธอบอกนะเศร้าที่เห็นฉลามเนี่ยโอ้โหเนี่ยมาตายเกลื่อนแบบนี้เรามาขาย่นะคะ
อืม ใช
โดยเฉพาะฉลามหายากอย่างโรนันนี่อันนี้
อืม
ภาพแรกนี่ฉลามโรนัน เขาเป็นปลาที่ไถทรายอ่ะในน้ำลึกมากเนี่ยเราลากมาเนี่ยในกลุ่มเนี้ย
งั้นแปลว่าอวนของชาวประมงก็ลากลงไปถึงก้นทะเลตรงทรายดเอออย่างงี้เลยเนาะ
ใช่แล้วก็คงหมุนหมุนหมุนแล้วก็ลากมาจนถึงจุดที่เขายกขึ้นน่ะ
อืม
น่าจะติดมาหมดแล้วก็มีมาเนี่ยเป็นครอบครัวเลยแบบ size baby เนี่ยเป็นตะกร้าเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าอวนเนี่ยก็ต้องลากเกี่ยวมาหมดแล้วที่มีป้ายแปะมีป้ายแปะขาวๆแปะเห็นปะมีคนซื้อแล้ว
คนจองเรียบร้อย
มีคนจองมีคนซื้อแล้วเขาเสียใจเพราะอะไรรู้ป่ะ ฉลามเนี่ยเขาเป็นนักควบคุมระบบห่วงโซ่อาหารใต้ท้องทะเลคุณผู้ชม
อืม
เขาสูญเสีย ถ้าสูญเสียเขาไปจำนวนมากๆตัวสองตัวพอเข้าใจได้ติดอวนมาแต่ถ้าเป็นจำนวนมากๆขนาดนี้นะคะท้องทะเลของเราเนี่ยมันก็จะไม่สมบูรณ์ไม่สมดุลวันหนึ่งเราอาจจะไม่มีฉลามในทะเลให้ลูกหลานได้เห็นอีกเลย
ค่ะ อื
ก็เป็นไปได้เพราะว่าตัวเล็กๆที่ติดมาเขาก็ต้องอาศัยในการเจริญเติบโตแล้วเขาก็ต้องแบบ
ม ใช่ แล้วได้ตัวเบบี๋มาเยอะเลยเนาะ
ไปวางโขงวางไข่อะไรก็ว่าไป
เออ
คือถ้าเป็นไปได้เข้าใจได้มันติดมาได้แต่ถ้าติดมาแล้วเขายังมีชีวิตอยู่อ่ะก็แยกแล้วปล่อยเขาไป
นั่นน่ะสิ คือมันก็จะมีคอมเมนต์ที่หลากหลายนะในโลกออนไลน์ก็แบ่งเป็น สอง มุมเนาะ
ค่ะใช
มุมหนึ่งเขาก็มองว่าการหาปลาของชาวประมงเนี่ย
่
จริง ๆ มันจะมีข้อกำหนดเงื่อนไขเรื่องของความถี่ของอวน
อืม
เอ่อ ความลึกของการลาก หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่เรา
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่ได้รู้รายละเอียดข้อกฎหมายนะ แต่มันมี แต่มันมีข้อกฎหมาย แล้วก็มีการจำกัดเรื่องพื้นที่ ใช่ไหม
ค่ะ
ว่า เอ่อ พื้นที่ตรงไหน ฤดูกาลไหนที่สามารถไปทำการประมงได้ แต่ชาวประมงเขาก็ออกมาคอมเมนต์เหมือนกัน เขาบอกว่าเขาก็ทำมาหากินโดยสุจริต
ค่ะ
เวลาเขาลากอวนลากแหทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะติดมาบ้าง
เขาเลือกไม่ได้อะ
เขาเลือกไม่ได้ แล้วจะให้เขาทำยังไง
เขาบอกว่าเวลาเป็นปัญหาแบบนี้ให้ไปฟ้องโดยตรงไม่ไม่อยากให้เอามาโพสต์ชาวประมงบอกนะไม่อยากให้มาโพสต์เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเหมารวมว่าแบบเอ้ยอาชีพพวกเขาเป็นแบบนี้กันหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็คือมันเป็นแค่บางบางเฉพาะอวนที่ติดมาเท่านั้นแต่อันนี้คือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แต่
มันเยอะเกินอ่ะ
ใช่ ๆ เออ ก็เข้าใจทั้ง สอง มุมนะ ก็อาจจะต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองลงพื้นที่ไปดูนิดหนึ่งว่าเราจะทำให้มันเกิดสมดุลยังไงได้บ้างเนาะ
ใช่ค่ะกลับไปที่คนโพสต์บ้างคนโพสต์บอกว่าดีใจมากเลยนะเพราะคอมเมนต์ถล่มทลายมากดีใจที่โพสต์ออกไปแล้วมีคนสนใจเยอะมากๆนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความคิดเห็นมากมายหลากหลายมิติเลยทีเดียวนะคะที่เธอมาโพสต์เธอบอกว่าไม่ได้อยากจะประจานชาวประมงหรืออะไรแค่รู้สึกเพราะเธอเป็นนักดำน้ำไงเขาก็จะมีความรู้เรื่องสัตว์ใช่ไหมสะเทือนใจ
อืม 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 ค่ะ อาเข้าใจ
มันเห็นแล้วมันต่อแต่มันรู้สึกไม่เจอมาไอใจโอ้แล้วก็ตอนนี้เขามีการรณรงค์ไม่ใช่แค่แคมเปญในประเทศไทยเท่านั้นตอนนี้หลายๆพื้นที่รณรงค์ไม่กินฉลาม
เออ <chuckles> อืม อืมใช่
เพราะว่าบางทีเมนูดังของขึ้นโต๊ะขึ้นเหลาคือ
หูฉลาม
แล้วการจับสมัยก่อนดิฉันก็เพิ่งรู้บางทีบางตัวนะจับขึ้นมาเสร็จหั่นหูปล่อยฉลามลงทะเลเขาไม่มีชีวิตเหมือนเดิมเขาก็ลงไปตายใต้ท้องทะเลอยู่ดี
ใช่ ถูกต้อง แล้วมันเป็นความเข้าใจผิดว่ากินหูฉลามแล้วก็จะ เสริมเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรแบบนี้จริงๆเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง
เออหนุ่มๆก็จะคิดว่าแบบ
มันไม่ได้มันไม่ได้พิเศษไปกว่าไปกว่ากินปลาปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกกินปลาที่ที่ปกติดีกว่า
เออ ใช
ไม่ใช่ไป่กินแบบหูฉลามแค่นั้นน่ะ
แพงซะด้วย
ใช่ใช่แพงด้วย
นี่โชคดีนะที่กินไม่เป็นเป็นบุญที่กินของแพงไม่ค่อยเป็น
อืม เออเหมือนกันไม่ค่อยชอบ
เพราะว่า เออเคยลองแล้วนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกปากแล้วพอรู้ว่ามีแคมเปญรณรงค์แบบนี้ว่าไม่กินแบบหูฉลามเพราะว่าบางคนชอบก็ไม่ได้ว่ากันนะนะคือคือถ้ามีความสุขในการรับประทานเข้าใจได้แต่ว่าถ้าไปย้อนดูลักษณะของการจับเขาก็อย่างที่บอกเฉือนแต่หูแล้วปล่อยเขาลงไปเหมือนเดิมก็ตายอยู่ดี
เออ อืม ใช่ อืมก็ทรมานสัตว์อยู่ดี
หรือว่าไหนๆเราพูดนอกเรื่องฉลามอย่างบางอย่างที่ชอบกินกันแพงๆอะฟัวกรา
ใช่ที่
ตับห่านที่แพงๆน่ะ
ที่ต้องยัดเหล็กเข้าไปในคอห่านแล้วบังคับให้อยู่แคบ
คุณเขาเอาเหล็ก แล้วก็กรอกสารอาหารที่มันทำให้ตับโตอ่ะ
ๆให้ตับโตใช่
เพราะจะให้แล้วเขาก็ตายเพราะเขาเป็นเหมือนคนเป็นโรคอ่ะกินไขมันเยอะๆอ่ะไอ้ตับโตโตเท่าไหร่ปุ๊บนั่นแหละออกมาเป็นฟัวกรา
อืม ใช่ แล้วพอเราเอามากินฟัวกราตับห่านมันก็คือไขมันนะ
ถูกต้อง
มันก็คือเรากินไขมันทั้งก้อนเลยนะจริงๆแล้วมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพแต่มันราคาสูงแล้วก็เป็นอาหารแบบหรูหราอะไรแบบนี้ไง
ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่ ใช่เอาเข้าใจได้ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยก็แล้วกันนานๆกินทีได้หรือไม่กินเลยก็ดี
ค่ะ ใช่แต่คนที่ชอบกินเราก็ไม่ว่าอะไรเนาะก็ก็เข้าใจค้วามชอบส่วนบุคคล
เข้าใจได
อะ
ดีกินไม่เป็นฟัวกราก็กินไม่เป็น
เนาะๆมันมัน
พี่ของดิบแพงๆหนูก็กินร้านอาหารญี่ปุ่นเข้าไปนี่คือหนูกินเป็นแต่ปูอัดกับเอ่อซาบะย่างอะ
<laughs> ง่ายสุดเลย
อย่างอื่นกินไม่ได้เลย
เออเข้าใจเข้าใจอะ
เออ จ้ะ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เหตุการณ์บนท้องถนนนะคะคือมีคนที่เขาใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์แบบเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
เขาก็เรียกผ่านแอปพลิเคชัน อันดับแรกเขาก็เอ๊ะหนึ่งแล้วว่าเอ๊ะอ้าวทะเบียนรถไม่ได้ตรงกับในแอป
อุ้ยผิดนะผิดกฎนะอย่างเงี้ย
อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรก็ต้องไปต้องรีบ
เรียบมาแล้วอะ
พอไปปุ๊บอ้าวไปมีปัญหากับเพื่อนร่วมทางบนท้องถนนอีก
อ้าวเป็นสายบวกอีก
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวลองไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
โอ้โห
อ่ะ
โอ้ย
น้องชมพู่ถ้าเราเป็นผู้โดยสารเราทำยังไงเราเรียกรถจักรยานยนต์ผ่านแอปพลิเคชันซ้อนไปอยู่ดีๆมีรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งมาปาดหน้าไอ้เจ้าคนขี่รถให้เราบอกว่าทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว
แล้วไฟเลี้ยวก็เปิดมั่ง
อ่า อ้าวอ้าวไปปาดหน้าเขาคืนปาดหน้าเขาคืนไม่พอเอาเปล่า เอาเปล่า จอดรถแล้วลงไปใส่
แล้วคนถ่ายคลิปแบบพี่พี่เดี๋ยวพี่คือผมยังอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์พี่อะ
ใช่ผู้โดยสารยังอยู่
อยู่ดีก็ชวนเล่นหนังโฟคิงซะงั้นอะ
ผู้โดยสารทำตัวไม่ถูกเลยว่าจะเอายังไงดีคืออันดับแรกอย่างที่บอกว่าทะเบียนรถไม่ตรงกับในแอปพลิเคชันอันดับที่สองก็เห็นแล้วว่าหน้าเขาดูแบบพร้อมบวกเหมือนน้องชมพู่บอกอะ
สายบวก
ใส่บวกหน้าดูแบบนักเลงเบาๆอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็ต้องไปไงเรียกแล้วไง
ไปแล้ว
พอไปปุ๊บโอ้โหเสียงก็สายบวกเหมือนกันทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยวเอาเปล่าพี่ลงไปใส่กันเลยแบบนี้ค่ะเป็นเราเราก็งงเป็นเราเราก็ช็อกนะคะ
พี่ งงสิแล้วถ้าเกิดว่าไอ้คนนั้นน่ะมันเหมารวมเราสมมติเราเป็นผู้หญิงซ้อนไปแล้วมันคิดว่าเอามาด้วยกันแฟนกันหรือเปล่า
โดนไปด้วย
โดนไปด้วยอ่ะสวยเลย
จริงคือเรื่องนี้นะคะคือคนที่โพสต์เขาก็เป็นผู้โดยสารนะคะเขาบอกเขากลัวมากรู้สึกไม่ปลอดภัยจริงๆเธอก็พยายามที่จะห้ามละผู้โดยสารพยายามจะห้ามคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแอปพลิเคชันแล้วอะว่าใจเย็นๆนะผู้โดยสารเป็นผู้ชายใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
อืม
เอาไม่อยู่
เลือดมันร้อน
อืมเลือดขึ้นหน้า
ร่างกายมันอยาก มันมันพร้อมปะทะ
อ่า เนี่ย คือคนที่เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะเขาก็บอกว่าอยากจะเตือน
ค่ะ
ว่าบริษัทที่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชันเรียกรถผ่านแอปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้ดูด้วยว่าเอ๊ะคนที่มาขี่รถหรือว่ามาขับรถให้แอปเราอะ ที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วก็ถูกระเบียบไหมใช้รถทะเบียนเดียวกันกับที่แบบในแอปหรือเปล่าบางทีแบบลงทะเบียนไว้
อืม ลงทะเบียนไว้เปล่า
คันนึงแต่เอาเพื่อนมาช่วยขี่อะไรแบบเนี้ย มันก็มีไง
เออ น่ากลัวแล้วถ้าเกิดว่าแบบอ้าวถ้ารุนแรงกว่านั้นนะอ่ะพาเลี้ยวเข้าโรงแรมคืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ต้องใจเย็นๆนะบนท้องถนนนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะอ่ะมามาพูดถึงเรื่องดีๆบนท้องถนนดีกว่าอันนี้เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมนะคะน้ำใจของคนไทย
อืม อืม
ช่วยกันเวลาเห็นมีใครเดือดร้อนมีอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยช่วยกันอันนี้เก็บภาพเอาไว้ได้อ่ะไปดูกันค่ะ เป็นคลิปนะคะจากกล้องหน้ารถที่เจ้าของเขานำมาโพสต์ลงใน TikTok คุณผู้ชมดูตามไปนะคือคนโพสต์เนี่ยเขาขับรถมา และสังเกตว่ารถคันหน้าเนี่ยจอดนิ่งเอ้ยเนี่ยคันนี้จอดกระพริบไฟปิ๊บๆเนี่ยมีปัญหาแน่ๆเลยก็เตรียมจะเลี้ยวเข้าข้างทางละเพื่อจะไปช่วยแต่ทีนี้พี่สองคนที่ยืนอยู่ริมถนนนะมุมซ้ายเนี่ยเห็นแล้วล่ะอ้าวรถเสียแล้วครับ เอามามามาผมช่วยผมช่วยเดี๋ยวเข็นเข้าข้างทางก่อนก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัย เจ้าของโพสต์นี่ก็ช่วยยังไงล่ะอ้าวช่วยกันคันหลังให้สิเพราะรถเขาเป็นรถใหญ่เขายังไม่ขับตรงไปเห็นไหมเขาจอดนิ่งรอเพราะว่าให้คันนี้
อืม
ตบเข้าซ้ายจอดนิ่งๆก่อนเพราะกลางถนนบางทีนะรถมาเร็วๆไม่เห็นอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็เป็นไปได้เนี่ยน้ำใจคนไทย
ค่ะ
ดีมากๆเลย
อืมน่ารักนะคะต้องชื่นชม
อืม จ้าอันนี้ต้องชื่นชม
ค่ะเดี๋ยวนี้รายการของเราก็จะมีเรื่องราวดีๆเรื่องของคนมีน้ำใจมานำเสนอเนอะเพราะว่าเราอยากนำเสนอเรื่องดีๆในสังคมอะ
ให้เห็นอีกมุมนึงว่าจริงๆอะเราไม่ได้เหมารวมว่าคนไม่ดีหรือว่าเจ้าหน้าที่ไม่ดีมีเยอะจริงๆคนดีๆบนสังคมนี้มีเยอะมาก
ใช่ อืม ใช่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเราจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะมันเริ่มต้นจากเรื่องของการเตือนภัยบนท้องถนนว่ามีขอนไม้ขวางถนนอยู่แต่ไปไปมามาไงกลายเป็นเรื่องหลอน
ฮะ
หลอนเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะภาพที่
เหรอ
ไม้ที่มันขวางถนนอยู่อ่ะคนมองเป็นเรื่องความหลอนได้อย่างไร
อะไรอ่ะ
เขามองเห็นเป็นเหมือนวิญญาณอ้อ
หน้าคนเหรอเหมือนวิญญาณเหรอ
นี่ ช่วยดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะ
ฮะ
ว่ามันใช่ไหมมันน่าขนลุกจริงหรือเปล่า คือจริงๆแล้วภาพเนี้ยกู้ภัยถ่ายเอาไว้ ถนนเส้นคลองโปร่งอุมแพจังหวัดเพชรบูรณ์สองทุ่มเก้านาทีแล้วก็โพสต์ Facebook จริงๆแล้วตั้งใจจะเตือน
อืม
ว่าระวังนะถนนเส้นนี้มันมีกิ่งไม้ขวางทางอยู่นะ แต่มันกลายเป็นเรื่องหลอนเพราะคนสังเกตว่าเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณเดี๋ยวมิวจะเล่าให้ฟังเขามองเห็นเป็นยังไงเห็นเหมือนคนผมยาว นั่งเหยียดขาอยู่
ฮะ
เออ
ไหนนะ
ไหน <laughs> คนผมยาว
เนี่ยเอาเอาเล่าไปก่อนเราจินตนาการตามไปด้วยนะคุณผู้ชม
นั่งเหยียดขาอยู่และตรงนี้เคยมีผู้ประสบอุบัติเหตุถูกไฟดูดเสียชีวิต
ผมยาว
ก็เลยคิดว่าวิญญาณเขายังไม่ไปไหนเหตุการณ์สามเดือนก่อนเองที่มีคนตายตรงนี้ วิญญาณคงจะยังอยู่ตรงนี้ละมั้ง นี่ค่ะจบค่ะ
โอ้โหนี่เพ่งจนตาจะเหล่แล้วคุณผู้ชม
จบแค่นี้เลยค่ะ
ไม่ยังไม่เห็นอะหลายหลายคนจินตนาการอาจจะเห็นแล้วก็ได้นะแต่เนี่ย
เออแล้วพี่มิวมองไม่เห็นเหมือนกันมันมืดด้วยไง
ขนาดวงกลมสีแดงไว้ให้ดูแล้วหนูก็ยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร
ภาพตอนกลางคืนด้วยไง
โอ้
แต่ก็ตั้งใจจะเตือนภัยแหละ
ว่ามีกิ่งไม้นะให้ระวัง
อืมแค่นั้น
เออเอาจินตนาการของคนนะเนาะ
คน คนก็จินตนาการ
ใช่ใช่
บางคนเขาอาจจะเห็นใกล้กว่าเราเขาอาจจะซูมดูอะไรแบบนี้ไง
เออ
เราดูผ่านจอแบบนี้ก็ มองไม่ออกมองไม่ออก
ยัง ตาเหล่แล้วคุณผู้ชมนี่ <laughs> มองไม่เห็นเลย
ตาเหล่ทั้งทีมละทีมงานพยายามจะไปดูใกล้ๆแบบอ่ะมันมันไม่มี
ตาเหล่ทั้งทีเลยตอนนี้ ไม่เห็นเลย เอออันนี้ดีกว่าอันต่อไปเห็นแน่นอนเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เป็นภาพหัวขโมยคุณผู้ชมดีนะทุกวันนี้เรามีกล้องนะเราจะได้รู้ว่าใครมาลักขโมยของของเรา คนคนนี้ค่ะ เขาลงจากรถนี่เดี๋ยวดู ลงจากรถแท็กซี่ เขาแวะซื้อของแหละ ร้านสะดวกซื้อนะเอาถุงอาหารวางไว้ข้างในเห็นไหมเขาซื้อกับข้าวมาหรือไปห่อมาจากที่ไหนแหละเอาวางไว้ พอซื้อของเสร็จออกมาเฮ้ย ถุงหายกับข้าวหายต้องมีขโมยไปขอดูกล้องวงจรปิดสรุป หมาขโมย มันได้กลิ่นอาหารนะเนาะ
เนี่ยแต่พี่เขาออกมางงเลยเนาะอ้าวอาหารฉัน
เออ อ่ะฉันวางไว้ตรงนี้นี่นาเอ๊ะกับข้าวฉันไปไหนตายละแกงไตปลาร้านดังด้วย
หายไปไหน อยู่ตรงนี้ นี่เรียกคนมาช่วยดูอ้าวไหน
โถ มันไปไหนแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วต้องเปิดกล้องวงจรปิดแล้วไม่ดูสิขอดูกล้องเลยสิเนี่ยฉันลงจากรถมาอย่าดูนะฉันต้องเจอโจรเดี๋ยวฉันวางกับข้าวไว้ตรงนี้แล้วฉันก็เดินเข้าไปแป๊บเดียวฉันเข้าไปซื้อของแป๊บเดียวเองนะเธออ้าวใครล่ะ
โจรมาไวมากเลยนะ
อ้าว นี่ ตัวนี้เหรอไม่นะคิดในใจไม่นะ ไม่นะ ไม่เหลือ โถ
โถเอ็นดูคาบไปทั้งถุงเลยลูก แล้วคือไม่ได้คุ้ยกินตรงนั้นด้วยนะ
เอากลับไปกินที่บ้านเพราะว่าตรงแหล่งที่เธอนอนมีเอ่อจานกับช้อนส้อม
เอากลับไปกินบ้าน
เธอไปแกะกินตรงนั้น
คือเข้าใจว่าคุณพี่ท่านเนี้ยคงกะว่าดูกล้องวงจรปิดแล้วจะจับโจรให้ได้จะไปแจ้งตำรวจ
แน่นอน
ขนาดแค่เป็นอาหารก็ไม่ได้นะ เพราะการขโมยของยังไงมันก็เป็นความผิด
ไม่ได้ อาหารสำคัญเวลาโมโหหิวนะคุณเวลาคนโมโหหิวนี่โมโหหนักเลยนะ
แล้วแบบเนี้ย ไม่กล้าจะไปเอาผิดเลยอะ
เนี่ยสรุปเขาก็เอากล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจ
เอาผิดไม่ลงเลยสงสารน้องหมา
ไม่ได้ต้องไปแจ้งความนะคะแล้วให้คุณตำรวจจับน้องหมามาสอบสวนเพราะอะไรมันไม่ใช่ของเราแล้วก็ใช้แบบ
ลักทรัพย์เป็นโทษยอมความไม่ได้
คุยกัน
ยังไงก็ต้องเอาผิดอย่างเงี้ยเหรอ
แต่กล้องขำว่าเห่าเหมือนอะ
สงสาร
นี่นะเกิดปีกุลนี่นะไม่ได้ปีจอนะ
สงสารทั้งคุณพี่ที่อาหารหาย และเอ็นดูทั้งน้องหมาด้วย
เออ ก็อย่างนี้พอเห็นชมพู่ว่าพี่คนนี้พอดูกล้องเสร็จขำ
อืม
โถอ้าวหายแล้วเดี๋ยวซื้อของในเนี่ยร้านสะดวกซื้อกลับบ้านแทนก็แล้วกัน
ทำใจให้เขาไปได้บุญ
ตามใจ ได้บุญนะเขาหิวเขานะเออ
ใช่ค่ะ
โอ้ย อ่ะหมดแล้วเบรกนี้
พักกันก่อนดีกว่า
พักกันก่อนช่วงหน้ามีอะไรเดี๋ยวดูซิดูซิ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องนี้ต้องกลับมาดูนะ
วิ
ยังกันหนังแอคชั่นเหมือนหนังแบบโอ้โหยแต่มันไม่ใช่หนัง มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนท้องถนน
เขาบอกเป็นการขี่ไล่ล่าเป็นอะไรที่ระทึกน่าตกใจมากเดี๋ยวกลับมาดูพร้อมกันค่ะ
โอ้โห ZAAB TODAY.